สวัสดีนะครับลูก วันนี้มาใบงานที่ เก้า นะ ขึ้นเรื่องใหม่นะลูก เรื่องภาพฉาย นะครับ ภาพฉายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะ ภาพฉายเนี่ย อ่ามันก็ เป็นการมองภาพนะลูกอ่าในระนาบต่างๆอ่ามันก็จะประกอบไปด้วย อ่าสามระนาบอ่าหรือสามมุมที่เราจะต้องรู้จักนะลูกนะครับ อันนี้เป็นภาพฉายมุมที่หนึ่งนะ มุมที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วยภาพด้านหน้านะครับอ่า front view ด้านข้างอันนี้นะลูก side view นะ แล้วก็ด้านบน top view นะครับ อันนี้เป็นแบบ ง่ายๆนะ เป็นแบบอย่างง่ายที่เอามาเป็นใบงานให้เรานะครับ ดูเป็นใบงานแรกนะในเรื่องของภาพฉาย นะครับ ถ้าเรามองดูนะ ถ้าเรามองจากภาพ isometric นะนี่คือภาพ isometric นะลูก นะครับ ถ้าเรามองจากภาพด้านหน้าเนี่ยอมองด้านหน้าจากฝั่งด้านนี้เข้าไปดูหัวลูกศรนะลูก แล้วลองมาสังเกตจากภาพฉาย นะครับภาพฉายในครูจะให้ตัวเป็นตัว F ไว้นะด้านหน้า front view นะครับ มันก็จะเห็น ชิ้นส่วน สอง อันก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับนี่ ชิ้นส่วนแบบนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะ ด้านข้างเนี่ย side view นะลูก ด้านข้างเนี่ยจำไว้ว่ามันจะอยู่ด้านซ้ายมือของด้านหน้าเสมอ นะครับ นี่เขากำหนดให้นี้เป็นด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าอันนี้ side view ก็จะอยู่ด้านซ้าย ของด้านหน้าเสมอก็คือเป็นด้านข้างด้านข้างก็จะเห็น ถ้าเรามองในแนวนี้นะลูกมันก็จะเห็นเป็นประมาณเป็นตัว L อ่าตัว L นะครับ ตัว L อ่าเป็นตัว L แบบนี้ปึ๊บนี่ตรงนี้ใช่ใช่เลย ความสูงนี่ความสูงตรงนี้เท่ากัน ความยาวตรงนี้เท่ากัน นะครับ อ่า ต่อมา อ่ามุมสุดท้ายด้านบนนะลูก top view นะลูก top view ก็คือการมองภาพจากด้านบนลงมา อ่ามองจากด้านบนลงมาอ่าก็จะเห็นสองส่วนก็คือส่วนตรงนี้กับตรงนี้นะครับนี่พอเราฉายภาพมามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอ่าก็หน้าตาแบบประมาณนี้นะ ที่เราจะต้องรู้ไว้คร่าวๆก่อนนะลูกมีสามด้านเท่านั้น ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ อ่าส่วนใบงานวันนี้ใบงานที่เก้านะเดี๋ยวครูจะ วาดให้ดูนะครับใบงานที่เก้านะ ใบงานที่เก้า ก็ไม่มีอะไรมากครับใบงานที่เก้านะ อ่าเราก็เตรียมดินสอมา เตรียมดินสอมาได้เลยนะครับเตรียมดินสอเตรียมไม้ฉาก เหมือนเดิมนะ เริ่มจากการแบ่งครึ่งก่อนลูกแบ่งครึ่งกระดาษก่อน แบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะ แล้วแบ่งครึ่งกระดาษ แบ่งครึ่งกระดาษ แล้ว ระวังที่เขียนก็ฟังเพลงไปด้วยนะเปิดเพลงให้ฟัง แบ่งครึ่งกระดาษครูขออนุญาตวัดก่อน ประมาณนี้แบ่งครึ่ง นะครับ เราก็แบ่งเองนะของเรานะเดี๋ยวครูไปแบบรวดเร็วนะ อ่า แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งกระดาษเสร็จปั๊บ เราจะเริ่มจากการเขียนภาพไอโซเมตริกก่อนนะ นะครูก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง อ่าได้ประมาณนี้นะครับ อ่าแบ่งครึ่งเราจะเริ่มจากการเขียนภาพไอโซเมตริกก่อนไปแบบรวดเร็วนะ ไปแบบรวดเร็วไอโซเมตริกปั๊บ อันนี้แบ่งครึ่ง นะครับ วัดขึ้นไป สูงสี่ก็ได้นะลูกสูงสี่ อ่าสูงสี่ สูงสี่ มาจากฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ด นะครับ อ่าให้เป็นจุด A นะให้เป็นจุด A นะครับอ่า ไปแบบรวดเร็วนะไปเร็วหลังจากนั้นก็ หยิบไม้ฉากมาทำมุมสามสิบองศากับจุด A นะลูก นะครับทำมุมสามสิบองศากับจุด A อ่าลากยาวๆไปนะครับ อ่าทำมุมจุด A ลากไปเออ นะครับอ่าตอนนี้จุด A ทำมุมแล้วไปรวดเร็วนะ นะครับถ้าเราดูจากในแบบนะครับมันสร้างกล่องสี่เหลี่ยมเลย นะครับสูงสี่สิบกว้างสี่สิบ ยาวสี่สิบนะ แต่รูปนี้รูปไอโซเมตริกนี่ทุกคนน่าจะวาดได้นะลูกนะครับเพราะว่า อ่าเราก็เคยผ่านภาพไอโซเมตริกกันมา หลายใบแล้วนะหลายใบงานกันแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรครูวาดให้ดูแบบรวดเร็วนะ ให้ดูแบบรวดเร็ว เริ่มจากกล่องสี่เหลี่ยมก่อนอ่า หลังจากนั้นก็ เราก็ดูตามแบบนะมันไม่ยากเลยแบบนี้ครับครูขอไปรวดเร็ว ครับเดี๋ยวไม่ทันนะ เดี๋ยวมันวิดีโอจะยืดเยื้อ อ่า เสร็จนะครับ แล้วก็ลงเส้นเข้มนะ อ่า เสร็จนะครับ หลังจากนั้นจะบอกขนาดแบบรวดเร็วนะ อ่าหลังจากนั้นก็ใส่หัวลูกศรลูก อาจจะไม่ค่อยสวยนะลูกเพราะครูต้องรีบวาดนะ
ลืมนั่งทุ่งโนรา น้องเคยบอกรักที่บา วันนี้ใส่ลืมสัญญา มันต้องมา ไปต้มตุ้งตุ้งกรุง ไก่ชนวัวชนนักตกปลากันตามอร่อยนัก ของดีทั้งเพ ใส่ไม่รักแม่ตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่มือกันง่ายสัญญาเอาไว้โยกเลไม่เหมือนแต่ก่อน แป้งไรชื่อดา น้องลืมแล้วไหมว่าสองตายายแรกงานเดือนสิบเรายังยิ้มไม่พอ ตอนคุยกัน เธอลืมหมดแล้ว ไปต้มแฟนที่คน ลืมสาวดาวเรื่องหน้า บา ลืมหัวเราะชาลืมรักฟ้องน้องน้องเคยบอกรักพี่วันนี้ไม่เหมือนเดิม ไปชมวัวชนนักตกปลากันตามอร่อยนัก ของดีทั้งเพ ใส่ไม่รักไม่ตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่มือกันง่ายสัญญา ว่าโยกเลไม่เหมือนแต่ก่อน แป้งไรชื่อดา น้องลืมแล้วไหมว่าสองตายายแรกงานเดือนสิบเรายังยิ้มไม่พอ ด้วยกัน โอ้มือมนแดง ไม่จงแสงสีคนลืม ลืมบอกดาวลืมหน้า บา ลืมหัวนอกชา ลืมห้องซ่อนกำน้องเคยบอกรักพี่ ใส่ไม่รักเล็กตายถ้าก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญา
อ่าตอนนี้ภาพภาพ สามมิติเราเสร็จแล้วนะลูกนะครับอ่ะอีกฝั่งหนึ่งที่ครูแบ่งไว้ให้จำได้ใช่ไหมลูกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนภาพฉายนะดูฝั่งนี้ให้ดีนะลูกนะครับอ่าเราก็แบ่งจากกรอบลงมาเนี่ยวัดลงมาประมาณสามเซนก่อนนะ สามเซนนะครับ อ่าแบ่งมาสามเซนหลังจากนั้นก็ ลากเข้าหากันเลย นะครับอ่าเราลากยาวๆไปเลยนะลูกมันจะได้เส้นแนวนอนแบบนี้นะครับเอาเราจะเริ่มจากภาพด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าคือมุมฝั่งนี้ นะครับอ่าเราก็ต้องรู้ว่าด้านหน้าตรงนี้ขนาดเท่าไหร่นะ อ่าถ้าเรามองจากภาพด้านหน้าขนาดปุ๊บมองไปแนวเดียวกันอ๋อสี่สิบ นะครับเราก็วัดมาตรงนี้สี่สิบ อ่าสี่สิบจุดไว้ อ่าจุดไว้ได้สี่สิบแล้ว นะครับลากตั้งฉากลงมาเลยนะครับลากยาวๆลงมาเลยนะลูกสุดกระดาษนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะ ลากลงมาสี่สิบนะครับ อ้าวพอเราเห็นสี่สิบแล้วด้านหน้าแล้ว อ่าเราต้องรู้ความสูงของมันความสูงก็สี่สิบเหมือนกัน ก็จะจุดวัดลงมาสี่สิบนะครับ อ่าวัดลงมาสี่สิบ ก็ หลังจากนั้นก็ลากแนวนอนนะลูกยาวไปชิดขอบเลย นะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องรู้ว่าตรงเนี้ยนี่มันจะพอเรามองด้านหน้าใช่ไหมลูกมันจะแบ่งเป็นสองชั้น อ่าใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่ามันเท่าไหร่อ๋อยี่สิบเราก็ วัดลงมายี่สิบนะครับ อ่าเวลาลากก็ลากยาวเลย อ่าเดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะเดี๋ยวมันจะเฉลยที่หลังนะครับ อ่าลากยาวแบบนี้อ่าตอนนี้ด้านหน้าได้แล้ว นะครับด้านหน้าได้แล้ว ต่อมาด้านข้างเรามาดูด้านข้างนะด้านข้างก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้ อ่าฝั่งด้านนี้นะครับด้านข้างเป็นรูปตัว L ใช่ไหม อ่าเราก็เว้นระยะห่างภาพด้านหน้าด้านข้างไว้สักประมาณ สามเซน จุดไว้สามเซนนะครับ อ่าแล้วก็ลากยาวๆลงมาสามเซนอ่าหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำตัว L ถ้าเรามองจากฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้มันก็ต้องยาวสี่สิบถูกไหม ยาวสี่สิบ ยาวสี่สิบ จุดไว้ก่อน ก็ลากยาวๆไปสี่สิบอ่า สี่สิบ ตรงนี้ขนาดยี่สิบใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็วัดมายี่สิบ นี่เส้นนี้ไม่ต้องแบ่งถูกไหมเพราะฝั่งนี้ลากมาให้แล้วนี่เหตุผลที่ให้ลาก ยาวๆนะลูกเพราะว่ามันจะได้ไปในแนวเดียวกัน นะครับ อ่าต่อมา ต่อมาครูมีวิธีรัดนะลูกวิธีรัดนะเอาไม้ฉากสี่สิบห้าองศามาวาง ที่มุมของภาพด้านหน้านะลูกมันก็ตัดทะแยง นะตัดทะแยงมาแบบนี้ นะครับ อ่าเส้นทุกเส้นที่ ที่ตัดกับภาพด้านข้างนะครับลากมา ฝั่งนี้เลยอ่าลากมาฝั่งนี้มันจะเป็นการถ่ายแบบ เป็นการสะท้อนแบบสี่สิบห้าองศานะลูก นะครับอ่า สะท้อนแบบสี่สิบห้าองศาอ่า แล้วเราก็ไม่ต้องวัดอะไรเลยนะครับอ่าลองไม่ไม่เชื่อลองดูนะระยะห่างตรงนี้มันจะได้สามเซนเหมือนกันเห็นไหม สามเซนเท่ากับฝั่งนี้เลยนะครับชิ้นงานสี่สิบอ่ามันก็ได้สี่สิบเหมือนกัน นะครับอาจจะคาดเคลื่อนนิดนึง อาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงนะ อ่าคาดเคลื่อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ต่อมาครูลงเส้นเข้มเลยนะ เส้นเข้มเริ่มจากภาพด้านหน้าก่อน อ่าเข้ม อ่าด้านหน้านะจึ๊บจึ๊บ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างเป็นตัว L ข้างเป็นตัว L ปึ๊บอ่าตัว L เห็นไหมตัว L เรามาดูด้านบนด้านบนอ่ามองจากด้านบนลงมานะครับ
ท่านี้ก่อนไหม
ด้านบนปุ๊บอ่าเสร็จแล้วนะตอนนี้ นะครับอ่าเสร็จแล้ว นี้ใบงานของเราก็เสร็จแล้วนะ อ่าเขียนชื่อนิดนึง
พักสีดา
เขียนชื่อนิดนึง
อืม ได้เดี๋ยวไปดูให้ค่ะ
มาเขียนชื่อนิดนึง วันนี้ใบงานที่เก้า
อืม
งานที่เก้านะครับ
เพราะพี่ก็อยู่ที่นี่ไม่พี่เพิ่งมาใช่ไหม
ภาพฉาย
อ๋อ
มุมที่หนึ่ง
โอเค
นะครับ
จ้ะ
เอาวิธีการเช็คนิดนึง อันนี้เป็นเคล็ดลับนะลูก เคล็ดลับในการตรวจเช็คนะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเขียนภาพฉายถูกหรือเปล่า มีวิธีการนะลูก เอาดูด้านหน้าก่อน ครูใส่สัญลักษณ์ตัว A ไว้ นี่เราไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ครูจะสมมติ อ่า ด้านหน้า ถ้าเรามองจากด้านหน้าใช่ไหม เราจะเห็นตัว A อ่า อันนี้ครูเขียนไว้ตัว B นะครับ ตัว B อันนี้ตัว C นะ อ่า เขียนไว้ ให้เราไปเช็คดูนะครับ อ่า เขียนทุกด้านที่เรามองเห็นไว้ อ่า เรามาดูด้านหน้าก่อน อ่า ด้านหน้าเห็นตัว A จริงไหม เห็นตัว A โอเค อ่า ถูกต้องเห็นไหมด้านหน้าตัว A นะครับ ด้านข้างเป็นตัว B เป็นรูปตัว L อ่า ตัว B เป็นรูปตัว L นะ อ่า B เป็นรูปตัว L อันนี้เป็นตัว C นะครับ ตัว C เห็นไหม ถ้าเรามองจากด้านบนจะเห็น C นะครับ อ่า วิธีการเช็คง่ายๆนะ วิธีการเช็คง่ายๆ อ่า เสร็จแล้วปั๊บ ขอให้เราเขียนตรงนี้นิดนึง จะได้รู้ จะได้จำได้นะ อ่า อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้า front view นะ ใช้ ภาษาอังกฤษตัว F นะ มาจาก front นะครับ ด้านหน้า ต่อไปด้านข้าง ด้านข้าง อ่า side view นะครับ ใช้ตัว S นะ แล้วก็ด้านบน ด้านบนใช้ตัว T นะครับ top view อ่า โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะลูกกับใบงานที่เก้านะ ภาพฉายมุมที่หนึ่ง แล้วเราก็จะได้ทบทวนเรื่องภาพสามมิติไปด้วย อ่า แล้วก็หัดเขียนภาพฉายนี้เป็นภาพฉายแบบง่ายๆนะ ให้เราลองดูก่อนนะ นะครับ อ่า เคล็ดลับของมันก็คือลากเส้นในแนวนอนนี้ลากให้สุดเลย แนวตั้งก็เหมือนกัน มีอะไรเส้นไหนก็ ลากลงมาให้หมดนะครับ แค่นั้นเองนะ อันนี้แบบอย่างง่ายก่อนนะลูก ครับ